จะแจกอาหาร เอาง่ายๆก่อนความหิว ผมไม่ได้กินข้าวมานานมากเพิ่งได้กิน กินแต่ไข่ต้มบด ผมรู้ว่าคนไม่มีกินคือไม่มีกิน เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเอาเงินส่วนตัวเริ่มต้น เมื่อเมื่อเช้าตื่นมาตอนเช้า ผมเปิดบัญชีออนไลน์ผมใหม่ เอาเงินผมใส่เข้าไป เรียบร้อย <coughs> พรุ่งนี้ เริ่มจากอาหารหกร้อยชุด เดี๋ยวจะไปให้เจ้าหน้าที่ถ่ายรูปมาให้ นะแล้วจะทำอย่างนี้มากขึ้นทุกวันแล้วจะหายาฟรีหาทุกอย่าง ไม่ต้องสนใจใครเราจะทำ นะฮะแล้วเราก็จะเรียกร้อง ความยุติธรรม เราจะ พยายามต่อต้าน นายทุน ที่กินรวบ อย่างอาหารนี่ผมให้ชาวบ้านทำหมด ซื้อผักหญ้าของชาวบ้านไม่ซื้อซูเปอร์มาร์เก็ต ไม่ซื้อ CP ไม่สนับสนุน ไม่ใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น พรุ่งนี้พิกัด รามอินทรา เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ว่า อาหารจะไปลงแถวไหน ขออนุญาตไปลงนะครับและเดินมาหยิบด้วยตัวเองเพราะว่าเพื่อให้หลีกเลี่ยง คน คือทุกคนต้อง safe เอาเฉพาะที่หิวและจำเป็นผมอยากให้ เซเว่นอีเลฟเว่น หรือเจ้าสัว CP ผู้ที่มักจะกินรวบประเทศบริจาคให้ผมหนึ่งร้อยล้านบาท ลงบัญชีนี้เร็วที่สุดครับ ขอหนึ่งร้อยล้านบาท เพราะคุณร่ำรวยจากคนไทย แล้วคุณก็สนับสนุนรัฐบาล ในหลายกรณีคุณได้สัมปทานเยอะ ผมจะเอาทั้งหมด เป็นสะพานต่อเพราะฉะนั้นผมขอเรียกร้องผ่านไลฟ์ ผมขอให้ เซเว่น อีเลฟเว่น ช่วยบริจาคเงินให้โครงการผมหนึ่งร้อยล้านบาท ผมจะตามมาทวง เพราะเงินแค่นี้น้อยมาก สำหรับสิ่งที่คุณได้จากคนไทย เพราะฉะนั้น ผมจะรอเงินหนึ่งร้อยล้านบาท ที่ ทำให้คนไทย ลำบากและหมดอาชีพไปเยอะขายของไม่ได้ ถึงเวลาที่คุณต้องคืนครับ อันนี้เป็นคำวิงวอน เป็นคำขอนะครับ จะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้ มันเป็นสิทธิ์ที่ผมอยากจะขอ หวังว่า คงจะถึงเจ้าสัว หนึ่งร้อยล้านบาท มันมันน้อยมาก หนึ่งร้อยล้านบาทมันน้อยมาก สำหรับค่าความเป็นมนุษย์ ของคนไทย ต่อไปนี้คนไทยจะต้องพึ่งตัวเอง อย่าให้ใครผูกขาด เราต้องช่วยซื้อของชาวบ้าน ผมยืนยันอีกครั้งว่าผมรอหนึ่งร้อย